Let it go, baby. Let it fly, baby.
ไหม ทำไมกลับเร็วจัง ไหนบอกวันนี้ กลับดึกๆไม่ใช่หรอ
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
จิ๊บ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
จิ๊บ จิ๊บ
อ่ะนี่ไงนี่ไงจะซ้อมสมมติ
ออก อย่าใกล้มากอย่าใกล้มากนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใกล้เอาเอาเอาเร็ว ได้ไหมได้ไหม จิ๊บ
โอ้เจ็บ เจ็บปะชน
โดนอะไรอ่ะ
เขาชนดอลลี่
เรื่องไม่ดีแล้ว
วิ่งไปวิ่งมา
Let it go, baby. Let it fly, baby. Free your mind and feel the void inside.